พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ว่าผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานจะบรรลุธรรมภายใน7วัน7เดือน7ปีแต่ทำไมเรื่องจริงแทบจะไม่มีใครสามารถบรรลุธรรมได้ตามนั้นคำตอบเพราะยังปฏิบัติได้อย่างมีความรู้ถูกได้น้อยมีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นน้อยรู้ตามจริงได้น้อยไม่ใช่พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์คลาดเคลื่อนแต่เราปฏิบัติธรรมคลาดเคลื่อนเองของเราอาจจะคลาดเคลื่อนไปเป็น7ชาติมันก็ยังดีกว่าไม่มีแนวโน้มอะไรบังเกิดขึ้นเลยแต่เราจะยังอยู่ในหลักเกณฑ์ของการบรรลุธรรมใน7ชาติอยู่คือต้องรู้ไว้เลยว่าต้องไม่ประมาทพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องไม่มีจิตคิด ร้ายคิดอิส ต้องไม่มีจิตคิดร้ายคิดริษยาต่อก้าวร้าวต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่เช่นนั้นได้วิปัสสนาญาณสูงแค่ไหนเพราะวิปัสสนาญาณก็ยังเป็นโลกียธรรมอยู่ก็ยังสามารถเสื่อมถอยได้และทำให้ชาติของเราถูกยืดออกไปอีกและเราจะไปอบายภูมิเพราะจิตที่มีการปรามาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มีธรรมเราดูถูกเราเหยียดหยามท่านว่าท่านรู้จริงหรือเปล่าบางทีแล้วเพราะเราไม่ได้ดั่งใจเราก็เลยกล่าวหาท่านปรามาสท่านว่าท่านไม่เก่ง อะไรต่างๆนานาบางทีแล้วความใจร้อนของเราอาจจะสร้างกรรมต่างๆนานามากมายเพราะความเอาแต่ใจของตนเองหรือบางทีก็เบียดเบียนพ่อแม่ครูบาอาจารย์กดดันพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้เป็นต้นนี่กำลังพูดถึงกรรมปรามาสส่วนกรรมที่ทำให้ยืดเยื้อออกไปอีกนั่นก็คือการยึดมั่นสำคัญมั่นหมายในตนเอง หรือการเข้าใจไม่ถูกทำวิปัสสนาแบบผิดๆทำวิปัสสนาแต่ได้ผลเป็นสมถะอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ทำให้ไม่เกิดภูมิของวิปัสสนาก็ไม่สามารถที่จะเป็นเหตุให้เกิดวิปัสสนาญาณได้นี่แหละมันก็ทำให้เรามีกรรมหลากหลายบางกรรมก็นำเราไปสู่อบายภูมิได้เลยนั่นก็คือพวกกรรมปรามาสแต่ส่วนเรื่องของ การที่ยังทำผิดอยู่ก็ไม่ได้ทำให้เราไปเกิดในอบายภูมิแต่อย่างใดแต่มันยังจะทำให้เราไม่ไปสู่จุดสูงสุดอย่างมากก็แค่ไปสวรรค์และเกิดมาใหม่ก็ยังจะสนใจในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่นั่นเองดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดนั่นก็คือกรรมปรามาส <coughs> กรรมปรามาสนี่แหละร้ายแรงที่สุดขัดขวางขวางกั้นการบรรลุมรรคผลนิพพานมากที่สุดไม่ว่าเราจะได้วิปัสสนาญาณขั้นอะไรแต่แค่คิดปรามาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์หนึ่งที นั่นแหละมันจะทำให้ยืดเยื้อออกไปอีกหลายภพหลายชาติเลยทีเดียวเห็นไหมว่ามันไม่คุ้มดังนั้นจึงจะต้องอดทนอดกลั้นให้มากๆต้องพยายามกำหนดให้มากๆเวลามีกรรม มีการกระทำหรือมีความคิดปรามาสต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกิดขึ้นมา สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ